สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวขวัญฤทัยสมมิตรค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านท่าข้าม อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ได้รับมอบหมายจากรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ ให้เป็นผู้กำกับดูแลหัวหน้างานของคนพิการค่ะ นั่นก็คือคุณพิเชษฐ์สวงนอก ได้รับการจ้างงานจากบริษัทมิตซูบิชิจำกัดค่ะ เอ่อต่อไปจะพาไปทำความรู้จักกับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านท่าข้ามนะคะ แล้วก็รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนค่ะ ซึ่งเป็นหัวหน้างานของคนพิการอีกคนหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเสงี่ยมจันเรืองฤทธิ์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านท่าข้าม โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านท่าข้าม ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลควนหงส์ อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เก้า คน มีนักเรียนจำนวน สี่สิบเจ็ด คน โรงเรียนก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสอง และได้ทำการมอบโอน มาสังกัดสำนักงานการประถมศึกษาแห่งชาติ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และทางกระทรวงศึกษาธิการได้ปรับเปลี่ยนมาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครศรีธรรมราชเขต สาม กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาจังหวัด สาม
วันนี้จะพาทัวร์ให้ทุกคนได้รู้จักกับคุณพิเชษฐ์สวงนอกนะคะ ไปดูว่าแต่ละวันเนี่ยมีภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอะไรบ้างค่ะ
ครับ ก็กับผมชื่อนายพิเชษฐ์สงนอกตำแหน่งผู้ช่วยนักการภารโรงแต่ละวันการทำงานของกับผมก็จะมีกวาดขยะใบไม้ปิดประตูหน้าต่างตัดแต่งกิ่งไม้ต้นไม้รดน้ำต้นไม้การซ่อมแซมก็จะมีซ่อมโต๊ะซ่อมเก้าอี้พัดลม ก๊อกน้ำปลั๊กไฟและอื่นๆและนำเด็กไป ถวายเทียนที่วัด และเวลาครูไม่อยู่หรือติดธุระก็จะไปสอนเด็กแทนครับผม
ค่ะในด้านการพัฒนาศักยภาพการทำงานของคนพิการในอดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ เมื่อก่อนคนพิการมีการใช้โทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ยังไม่คล่องค่ะ แต่ปัจจุบันคนพิการมีการพัฒนาตนเอง ฝึกฝน สามารถใช้โทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ได้ด้วยตนเอง สามารถเข้าระบบ รายงานของคนพิการได้ด้วยตนเองค่ะ เป้าหมายในการพัฒนาส่งเสริมดูแลศักยภาพของคุณพิเชษนะคะ ทางโรงเรียนได้เล็งเห็นถึงความสามารถในการทำทำงานที่นอกเหนือจากงานที่ได้รับมอบหมาย คือด้านเทคโนโลยีการจัดการเรียนการสอน พี แอล ที วี ค่ะ
เรื่องราวความประทับใจ ระหว่างการทำงานของกับผมประทับใจที่มาทำงานได้เห็นรอยยิ้ม ของเด็กๆของบุคลากรและเพื่อนร่วมงานครับผม การเข้าร่วมโครงการเจ็ดสิบวันมหัศจรรย์ผมก็กับผมก็จะมีได้เข้าร่วมซีซั่นทุกซีซั่นออกกำลังกายทุกวัน ทานน้ำน้ำวันละสองลิตรทานผักวันละสองกำมือทำให้ร่างกายของกับผม ดีขึ้นตามลำดับครับ
ด้านการออมและอาชีพเสริมของคุณพิเชษมีอะไรบ้างคะ
ครับด้านการออมและอาชีพเสริมของผมก็จะมีตัดปาล์มจ้าง หยอดกระปุกออมสิน กว่าธนาคารทุกๆเดือนครับ
ในการช่วยเหลือชุมชน คุณพิเชษได้ช่วยเหลือชุมชนในด้านใดบ้างคะ
ก็จะช่วยร่วมงานกับผู้ปกครองช่วยประสานงานระหว่างโรงเรียนกับชุมชน
ค่ะ ค่ะ
ช่วยงานวัดหรืองานต่างๆที่ชุมชนได้จัดขึ้น
ค่ะ คุณพิเชษมีแนวคิดอย่างไรบ้างคะ เกี่ยวกับการสนับสนุนโมเดลวันละสิบบาทค่ะ
เป็นการสนับสนุนโมเดลวันละสิบบาทของทางหน่วยงานคิดว่าเป็นแนวคิดที่ดีทำให้ช่วยคนพิการกันเอง ทำให้เป็นการแบ่งเบาภาระของครอบครัวสามารถช่วยตนเองได้
ค่ะ การจ้างงานคนพิการเชิงสังคมมีประโยชน์และมีคุณค่าต่อโรงเรียนก็คือทำให้สภาพโรงเรียนสะอาดน่าอยู่ มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้นค่ะ ช่วยแบ่งเบาภาระงานของครูและบุคลากร นักเรียนค่ะ สร้างความประทับใจแก่ผู้ที่มาเยือน สภาพแวดล้อมร่มรื่นน่าอยู่ เป็นที่ชื่นชมของชุมชนค่ะ ค่ะ ให้คุณพิเชษฝากขอบคุณบริษัทที่จ้างงานหน่อยค่ะ
ครับกับผมขอขอบคุณบริษัทมิตซูบิชิจำกัดมหาชนมากๆนะครับ ที่ให้โอกาสกับผมได้ทำงานไม่เป็นภาระของครอบครัวและสังคมครับ
ค่ะ
สุดท้ายนี้ทางโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านท่าข้าม ขอขอบพระคุณบริษัทมิตซูบิชิจำกัด ที่สนับสนุนการจ้างงานคนพิการ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับโอกาสในปีต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ